สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมที่ส่งอีเมลมาหาเรานะครับ อย่าลืมส่งมาได้เลยตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าจอโทรทัศน์นี้นะครับ และวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรามาพบกันเลยดีกว่า กับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากน้องที่ถามมาเขาบอกว่าเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเขาเริ่มต้นจากการเป็นนักขายที่ดี เขาก็เลยอยากรู้ว่าแล้วอย่างใน Giffarine เนี่ยถ้าเราจะเริ่มต้นเนี่ยเราต้องแบบขายเก่งไฟแลบเลยหรือเปล่าครับคุณหมอ
ที่ถามเนี่ยสงสัยจะกลัวงานขายนะคะต้องยอมรับนิดนึงว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยกลัวงานขาย
อาครับ
ถ้าครอบครัวไม่ใช่นักการค้ามาก่อนนะคะ
ครับ
หมอก็จะบอกว่าอย่ากลัวนะคะ เรื่องของ Giffarine ก็คือแค่เล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีๆให้คนฟังแต่หมออยากจะอธิบายคำว่าขายนิดนึงนะคะ
ครับ อืม
ถ้าคุณจะไม่กลัวคำว่าขายเนี่ยคุณเข้าใจมันสักหน่อย ถ้ายึดติดกับความทรงจำว่าคำว่าขายหมายถึงว่าเอาของใส่ตะกร้าแล้วไปยัดเยียดให้คนเขาซื้อ ให้เขาหยิบสตางค์มาให้เราแล้วเราหยิบของให้เขา แล้วคุณคิดว่านั่นคือความว่าขายเนี่ย จริงๆแล้วในการตลาดในโลกใบนี้คำว่าขายมันกว้างกว่านั้นเยอะ
อืมครับ
นะคะ เราเกิดมานะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร แค่เป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยเราก็ต้องขายแล้ว ขายอะไร
อา
ขายความคิดให้ลูก
ครับ
นะคะ ทำให้ลูกเชื่อเราในสิ่งที่เราโน้มน้าวเขาว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี
อืม
ถ้าลูกเห็นด้วยคือลูกซื้อความคิดนั้น
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการขายความคิด การขายทัศนคติ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดมาในโลกใบนี้นะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องคิดถึงคำว่าเงิน ไม่คิดถึงแบงก์ ไม่ต้องคิดถึงสินค้า วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เราไปเล่าใน Giffarine เนี่ยก็คือคนที่สามารถขายความคิด และมีคนซื้อความคิดของเขาเห็นด้วยกับเขา และการซื้อความคิดนี้อาจจะนำมาด้วยการที่เขาใช้สินค้าตามที่เราแนะนำ
ครับ
นำตามมาด้วยการที่เขาทำธุรกิจตามที่เราแนะนำ คุณพูดแบบคิดแบบนี้ตามหมอนะ แล้วคุณก็จะไม่ค่อยกลัวคำว่าขายอีกต่อไปนะคะ แต่ก่อนหมอก็กลัวนะคะเพราะว่าตอนที่หมอมาเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยก็หมอก็เปลี่ยนชีวิตจากความเป็นหมอมา
อา
ถามว่าหมอกลัวมากกว่าคุณไหมหมอกลัวมากกว่าคุณอีก เพราะเกิดมาในชีวิตแม้แต่จะขายของเพื่อนสักชิ้นหมอยังไม่เคยทำเลย
ครับ
นะคะ หมอรู้สึกว่าการขายเป็นเรื่องที่เหมือนเราจะเสียเพื่อนไหม เหมือนเราหลอกให้เขาเสียเงินแล้วเอาเงินมาแบ่งให้เราไหม
อืม
อันนี้ต้องเรียกว่าสิ่งที่มันยึดติดแต่พอหมอมาทำงานใน
ครับ
Giffarine มานานๆเข้าเนี่ยหมอก็รู้สึกว่าไม่ใช่ วันนี้เนี่ยหมอไม่ได้ขายของให้กับคนไทยนะ
ครับ
หมอขายความคิดให้คนไทยเนี่ยยอมรับตรงนี้และเข้ามามีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่ดี มีรายได้ที่ดี โดยไม่ทำร้ายใครเลย
ครับ
นะคะ เขาเหล่านั้นก็จะก้าวเข้ามาเป็นผู้บริโภคของ Giffarine ได้ใช้สินค้าที่คุณภาพดีราคาไม่สูง มีการดูแล เขาเหล่านั้นจะก้าวเข้ามาเป็นคนที่สร้างรายได้ที่2ในชีวิต มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ มีเงินไปปลดเปลื้องหนี้สิน มีเงินที่จะเป็นกำลังใจที่จะเป็นคนดีต่อไป หมอคิดแบบนี้ตลอดเวลา หมอไม่เคยคิดว่าหมอขายของเลยนะคะ
อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความเข้าใจของคำว่าขายเนี่ยอันดับแรกต้องทำความเข้าใจให้เคลียร์ก่อนว่า
ค่ะ
คนเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงการไปเดินเร่ขายของอย่างเดียวแต่มันหมายถึงแนวคิดความเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือต่างๆก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องนำเสนอให้เขาเชื่อด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ <laughs> หมอได้ยินคำนี้แรกๆนะคะ หมอก็แปลกๆใจนะ
อา
เพราะแต่ก่อนนี้มันก็ยังตอนที่หมอเริ่มต้นทำกิฟฟารีนหมอก็มีการซื้อ โฆษณาโทรทัศน์
ครับ
นะคะ เราจะมีเอเจนซี่มานำเสนอ storyboard โฆษณานะคะ
อืม
เขาจะเอามา 5 อัน 6 อัน แล้วเราก็จะบอกว่าเราจะโฆษณาสินค้าชิ้นนี้ เขาก็จะไปคิดมาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ถามว่าเนี่ยเอามาขายคุณหมอ ไม่รู้คุณหมอจะซื้อตัวไหน
อา
หมอก็เลยมองว่าเขาใช้คำพูดนี้มันก็ปิ๊งกลับมาว่าเขาไม่ได้หมายความว่าหมอจะซื้อตัวไหนและจ่ายตังค่าซื้อความคิดนั้น แต่ว่ามันหมายความว่าหมอเนี่ยเห็นด้วยและชอบความคิดไหนของเขา
อืมซื้อไอเดีย
การซื้อคือตัดสินใจชอบไอเดียนี้และเลือกไอเดียนี้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเมื่อกี้คุณถามว่าต้องขายไฟแลบไหมนะคะต้องมีความคิดที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้คนได้ตลอดเวลามากกว่านะคะ
ครับ อา ครับมีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่สินค้าแต่ว่าก็สามารถนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการทุกคนเขาพูดเริ่มมีกระแสนะเช่นว่าบางทีภาพลักษณ์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องขายให้ออกด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับคุณหมอในแง่ของตัวคน
ขายตัวเอง
คนเป็นเจ้าของกิจการก็ขายตัวเองให้ออกนะครับ
ใช่ค่ะ
น้ำเสียงบางทีเนี่ยก็เป็นจุดขายเขาเรียกว่าเป็นจุดขายผิวพรรณเป็นจุดขายรูปร่างเป็นจุดขายมนุษยสัมพันธ์ก็เป็นจุดขาย
รสนิยมและมารยาทค่ะวันนี้ต้องเป็นอันนึงที่จะต้องเน้นกันเลยนะคะว่า
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายด้วย อา ครับ
รสนิยมเนี่ยมันจะ cover ทุกอย่าง มันจะคุมทุกอย่างทั้งการแต่งกายอะไรๆมารยาทในการพูดคุย คุณพูดแล้วรู้จังหวะในการพูดไหม คุณพูดในสิ่งที่ไม่ควรถาม
ครับ
คุณละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวไหม
ครับ
คุณพูดในขณะที่เขากำลังพูดอยู่หรือเปล่านะคะ
อืม
คนสองคนกำลังคุยกัน คุณเข้าไปแทรกเขาหรือเปล่านะคะมารยาทในการนำเสนอตัวเองไปในสังคมคุณดีหรือเปล่า
ครับ อืม
ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นจุดตัดสินใจที่ทำให้คุณขายตัวเอง ขายตัวเองนะไม่ใช่ขายตัว
อืม
ขายตัวเองให้คนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอะคล้อยตามคุณได้
ครับ
คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือ อันนี้ก็คือการขายตัวเองนะคะ
ครับเอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้ทราบนิยามนะครับว่ากว้างขวางมากจริงๆกับคำว่าขายซึ่งเจ้าของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องครบถ้วนนะฮะครบถ้วนคงไม่ได้แค่ขายของแต่มันหมายถึงภาพรวมของกระบวนการในการ
ครบถ้วนค่ะ
set up ธุรกิจของตัวเองเนี่ยให้เป็นที่ได้รับการยอมรับนั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมพร้อมทั้งคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ